บางคนชนะเกมชีวิตโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด บางคนพิชิตใจผู้คนโดยไม่ต้องออกแรงอธิบาย และบางคนเพียงแค่นั่งนิ่งอยู่เงียบๆ โลกทั้งใบก็เริ่มโน้มเข้ามาหาเขาเอง นี่ไม่ใช่เวทมนต์ นี่คือศาสตร์ และนี่คือพลังของความนิ่ง คุณเคยนั่งอยู่กลางความวุ่นวาย แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่า ความเงียบเป็นคำตอบไหม คุณเคยหยุดโต้เถียง แล้วพบว่าอีกฝ่ายหมดพลังไปเองไหม หรือคุณเคยเงียบ แล้วโลกเริ่มพูดกับคุณด้วยวิธีที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้แม้เพียงสักครั้ง คุณกำลังเข้าถึงประตูแห่งจิตวิทยาความนิ่งแล้วโดยไม่รู้ตัว ตอนที่ 1 นิ่งคือพลังดิบ ความสงบที่ใครๆมองข้าม ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน โซเชียลมีเดียที่ทุกคนต้องรีบพูด ต้องรีบแสดงความเห็น ต้องรีบโชว์ ต้องรีบโต้ คนที่นิ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าไม่กล้าหรือไม่รู้เรื่อง แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าความนิ่งคือพลังดิบ ดิบยิ่งกว่าคำพูด หนักแน่นยิ่งกว่าคำด่า และลึกซึ้งกว่าคำอธิบายใด ๆ ความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือการเลือกจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่จำเป็น และนั่นคือรูปแบบหนึ่งของการควบคุมอำนาจ ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผู้นำที่ไม่เคยพูดมาก ย้อนกลับไปดูคนอย่างสตีฟ จ็อบส์หรือโทนี่ สตาร์กในแบบจิตวิทยาไม่ใช่แค่ในหนัง พวกเขาได้ไม่พูดมาก แต่ทุกคำที่พูดออกมามีน้ำหนัก พวกเขานิ่งในสถานการณ์ที่คนอื่นแตกตื่น พวกเขาไม่รีบแต่กลับชนะเวลา หรือดูผู้นำบางคนในโลกนี้ ยามเกิดวิกฤต เขานั่งเงียบ เขาฟัง เขาสังเกต แล้วเขาจึงเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนเมื่อถึงเวลา และเมื่อเขาพูด ทุกคนก็ฟัง วัยรุ่นที่นิ่งได้ชนะตั้งแต่ยังไม่โต ในหมู่วัยรุ่นความนิ่งมักถูกตีความว่าไม่ friendly หรือเย็นชา แต่วัยรุ่นที่นิ่งได้มีข้อได้เปรียบมหาศาลที่คนอื่นมองไม่เห็น 1. เขาเห็นภาพใหญ่ เพราะไม่ต้องรีบตัดสิน 2. เขาฟังเก่ง เพราะไม่เร่งรีบแทรก 3. เขาคิดได้ลึก เพราะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์คนอื่น และวันหนึ่ง คนที่เคยนั่งเงียบในมุมห้อง จะกลายเป็นคนที่ยืนพูดกลางเวที ด้วยพลังของความชัดเจนที่เขาเฝ้าหล่อเลี้ยงมานาน จิตวิทยาเบื้องหลังความนิ่ง นักจิตวิทยาเคยกล่าวไว้ว่า การตอบสนองอัตโนมัติคือศัตรูของสติปัญญา และการนิ่งคือการยืดช่องว่าง ระหว่างสิ่งกระตุ้น stimulus กับการตอบสนอง response คนที่นิ่งไม่ได้แปลว่าไม่รู้ แต่เขารู้จนเลือกที่จะไม่ตอบในตอนนั้น ในสมองของคนที่นิ่งได้ จะเกิดการตัดสินใจอย่างมีสติ ผ่านสมองส่วนหน้าที่ชื่อว่า prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนเดียวกันกับที่ใช้ในการวางแผนระดับสูง การอดทนต่อแรงกดดัน และการควบคุมอารมณ์ คนที่นิ่งคือคนที่กำลังอยู่เหนืออารมณ์ และอยู่บนการคิดระยะยาว เสียงของโลกจะเริ่มดังเมื่อใจคุณเงียบ เราทุกคนมีเสียงในหัว เสียงของความกลัว เสียงของคำพูดคนอื่น เสียงของอดีตที่หลอนใจ เสียงของอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อคุณฝึกนิ่ง คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของบางอย่างที่แท้จริงกว่านั้น เสียงของตัวคุณเอง เสียงของสัญชาตญาณที่ชัดเจน เสียงของโอกาสที่รออยู่ เสียงของทางออกที่เงียบเกินกว่าจะตะโกน นั่นคือเหตุผลที่ว่า เมื่อคุณนิ่ง โลกจะส่งเสียงเอง กำแพงความนิ่งทำไมคนส่วนใหญ่ทนไม่ได้ คนจำนวนมากทนความเงียบไม่ได้ เพราะในความเงียบ คุณต้องเผชิญกับความจริงที่อยู่ในตัวคุณเอง บางคนกลัวความว่างเปล่า บางคนกลัวการไม่มีใครตอบ บางคนกลัวเสียงหัวใจตัวเอง แต่จิตวิทยาบอกว่า สิ่งที่เรากลัวที่สุด มักเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญมากที่สุด และความนิ่งคือสนามฝึกที่โหดที่สุด แต่ให้รางวัลสูงที่สุด เคล็ดลับเล็กๆ ในการฝึกนิ่ง 1. ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ลองฟังคนอื่นให้จบก่อนพูด แม้ในใจอยากเถียง 2. ฝึกหายใจลึกก่อนตอบ เพียง 3 วินาทีอาจเปลี่ยนคำพูดทั้งชีวิตของคุณ 3. เงียบให้มากขึ้นวันละ 10 นาที อยู่กับตัวเองโดยไม่เปิดมือถือ ไม่ฟังเพลง ไม่ดูอะไรเลย แค่ฟังเสียงรอบตัวและเสียงในใจคุณเอง 4. ตัวอย่างคนที่ชนะด้วยความนิ่ง เนลสันแมนเดลาถูกจำคุก 27 ปี แต่เขาไม่ตะโกน ไม่โวยวาย เขานิ่งและรอ และเขาเปลี่ยนประเทศด้วยพลังของความมั่นคงภายใน พระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้ท่านไม่ได้ออกไปแสดงอิทธิฤทธิ์ แต่ท่านเดินพูดอย่างเรียบง่ายและฟังอย่างลึกซึ้ง คนจึงเริ่มฟัง โลกจึงเริ่มเงียบเพื่อรับฟังท่าน บทส่งท้ายของตอนที่1ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง คนที่นิ่งคือคนที่ฟังเสียงในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน เสียงของความรู้สึก เสียงของความคิด เสียงของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อคุณนิ่งพอ โลกจะเริ่มพูดกับคุณ พูดด้วยโอกาส พูดด้วยความเข้าใจ พูดด้วยการยอมรับ เพราะโลกเคารพคนที่ควบคุมตัวเองได้ ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด ตอนที่ 2 ความนิ่งคืออาวุธลับที่ศัตรูมองไม่เห็น มีคนเคยพูดว่า เสียงดังมักมาจากความกลัว แต่ความนิ่งมักมาจากความมั่นใจ ในสงครามแห่งชีวิต อาวุธที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ดาบ แต่อาจเป็นแค่สายตาที่สงบ หรือการเงียบไม่ตอบโต้ โลกเต็มไปด้วยการท้าทายให้เราสะบัดอารมณ์ใส่กัน มีใครบ้างไม่เคยโดนตำหนิ ด่า เสียดสี ประชด หรือสบประมาท ทุกคนล้วนเคย แต่สิ่งที่แยกคนธรรมดากับผู้นำออกจากกัน คือ ปฏิกิริยา คนธรรมดาจะสวนกลับ ผู้นำจะนิ่งฟัง แล้วเลือกว่าจะเคลื่อนไหวหรือไม่ Trust in action การนิ่งไม่ใช่การยอม แต่คือการเตรียมพร้อม ลองนึกภาพทหารในสนามรบ เขาไม่ได้วิ่งพรวดออกไป เขาหลบ ซุ่ม รอจังหวะ เพราะเขาไม่ได้ต้องการแค่ตอบโต้ แต่ต้องการชนะ คนที่นิ่งคือคนที่เข้าใจเวลา คนที่นิ่งคือคนที่มองทะลุว่าทุกอย่างมีจังหวะของมัน เขาไม่ได้กลัว เขากำลังมองหาช่อง Brain กลไกในสมอง ความนิ่งช่วยให้เห็นทุกอย่างคมชัด เวลาที่เราตอบโต้ด้วยอารมณ์ สมองจะสั่งงานผ่านอะมิกดาลา ซึ่งทำให้เราหลุดโฟกัส คิดสั้น มองแค่ผลระยะสั้น แต่ความนิ่งช่วยเปิดใช้งานสมองส่วนหน้าที่วิเคราะห์อย่างเป็นเหตุผลและวางแผนระยะยาว ดังนั้น คนที่นิ่งจะไม่ตอบสนองในทันที แต่จะมองออกว่าอะไรคุ้มค่าที่จะตอบ และอะไรควรปล่อยให้เงียบค่า ผู้นำไม่ใช่คนที่สั่งเก่ง แต่คือคนที่คนอื่นอยากฟัง และนั่นเกิดขึ้นไม่ได้หากคุณพูดมากเกินไป หรือตอบทุกคำท้าทายที่คนโยนใส่คุณ ผู้นำที่นิ่งมีความน่าเชื่อถือในตัวเอง เขาไม่จำเป็นต้องปกป้องภาพลักษณ์ด้วยเสียง เพราะภาพลักษณ์ของเขาชัดเจนในความนิ่ง ยกตัวอย่าง ผู้นำที่ไม่เคยเสียงดัง บารักโอบามา เขาไม่ใช่คนที่เสียงดังหรือพูดรัว แต่ทุกคำพูดมีน้ำหนัก เพราะเขานิ่งพอที่จะฟังประชาชนก่อนพูด มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ แม้จะอยู่ท่ามกลางความรุนแรง เขากลับเลือกที่จะนิ่งและเดิน แทนที่จะตะโกนโต้กลับ วลาดิเมียร์ ปูติน ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ ผู้นำคนนี้ใช้ความนิ่งเป็นกลยุทธ์อย่างแท้จริง ไม่รีบพูด ไม่รีบตอบ รอให้ทุกอย่างเดินไปตามเกม ความนิ่งในความสัมพันธ์ พลังที่รักษาทุกอย่างไว้ ไม่ใช่แค่สงครามหรือเวทีโลก แม้แต่ในความรัก มิตรภาพหรือครอบครัว ความนิ่งคือสิ่งที่รักษาความสัมพันธ์มากกว่าคำอธิบายพันคำ หลายครั้ง คนทะเลาะกันไม่ใช่เพราะประเด็นใหญ่ แต่เพราะไม่มีใครยอมนิ่งก่อน ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณกอดใคร ถ้าคุณเงียบแม้เพียง 10 วินาที อะไรจะเปลี่ยน เทคนิคจิตวิทยา การนิ่งแบบมีเทคนิค 1. นิ่งเชิงรับ passive calm เหมาะกับสถานการณ์ที่ไม่ต้องเอาชนะ แค่นิ่ง ดู ฟัง รักษาสติ ไม่ตอบทันที ใช้ได้ดีเวลาโดนดูถูกหรือโดนยั่วอารมณ์ 2. นิ่งเชิงรุก active calm นิ่งเพื่อประเมินคู่ต่อสู้แล้วรุกกลับอย่างแม่นยำ เหมาะกับการประชุม การต่อรอง หรือการวางกลยุทธ์ 3. นิ่งเพื่อปล่อย release calm นิ่งเพื่อปล่อยให้อารมณ์คนอื่นจมลงไปเอง คุณไม่ต้องชนะ คุณแค่ต้องไม่ตกลงไปในสนามของเขา ศัตรูที่แท้จริงของคุณคือเสียงในหัวคุณเอง ในความเงียบ คุณจะได้ยินเสียงของศัตรูที่แท้จริง ไม่ใช่คนตรงหน้า แต่คือเสียงในใจที่บอกว่า ฉันต้องสู้ ฉันต้องอธิบาย ฉันต้องแสดงความเหนือกว่า แต่ในความเป็นจริง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากปล่อยให้เสียงนั้นเงียบไปเอง แล้วคุณจะพบว่า ความนิ่งไม่ใช่การแพ้ แต่คือการหลุดพ้นจากเกมของคนอื่น บทเรียนจากคนที่พังเพราะไม่นิ่ง 1. คนที่พุ่งตอบทุกคำวิจารณ์บนโซเชียล ผลคือ เสียศักดิ์ศรี เสียเวลา และดูไม่น่าเคารพ 2. คนที่เถียงทุกเรื่องในที่ประชุม ผลคือไม่มีใครฟังคุณจริง แม้คุณจะพูดถูก 3. คู่รักที่ไม่มีใครยอมหยุดก่อน ผลคือคำพูดที่ไม่มีวันเอาคืนได้ และรอยร้าวที่ไม่ควรเกิด คำคมส่งท้ายตอนที่ 2 ความนิ่งคือเสียงที่คนฉลาดใช้เมื่อโลกกำลังตะโกน คุณไม่ต้องรีบตอบใครเลย ถ้าคุณยังไม่ได้ตอบตัวเอง บางครั้งความนิ่งก็เสียงดังพอจะเปลี่ยนโลกทั้งใบ ตอนที่ 3 เมื่อคุณหยุดพูด โลกจะเริ่มสนทนากับคุณ คุณเคยรู้สึกไหมว่า เมื่อคุณหยุดเร่ง ทุกอย่างกลับเริ่มเป็นจังหวะ เมื่อคุณหยุดวิ่งหา คนที่ใช่กลับเริ่มเดินเข้ามา เมื่อคุณหยุดพยายามจะควบคุม ทุกอย่างกลับไหลเข้ารูปเอง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นั่นคือพลังที่โลกสะท้อนกลับมา เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะของความนิ่งที่แท้จริง ความเงียบทำให้เราได้ยินสิ่งที่เคยถูกกลบ ในชีวิตประจำวัน เสียงดังที่สุดมักไม่ใช่เสียงที่สำคัญที่สุด และคำพูดที่คนฟังมากที่สุด มักไม่ใช่คำที่เปลี่ยนชีวิตใครได้ ในทางจิตวิทยามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า signal versus noise noise คือเสียงรบกวน signal คือสาระสำคัญที่ซ่อนอยู่ใต้เสียงทั้งหมดนั้น ความนิ่งทำให้เราตัดเสียงรบกวนในใจ จนได้ยินสัญญาณจริงของชีวิต ความนิ่งเปิดประตูสู่ปัญญาภายใน ไม่ใช่ทุกคำตอบต้องมาจาก Google ไม่ใช่ทุกคำแนะนำต้องมาจากผู้เชี่ยวชาญ บางคำตอบต้องมาจากคุณในเวอร์ชั่นที่เงียบที่สุด ตัวคุณที่ไม่ตื่นตระหนก ตัวคุณที่ไม่เร่งสรุป ตัวคุณที่พร้อมนั่งกับความรู้สึกอย่างซื่อสัตย์ เรื่องเล่าจากเซน เสียงของธรรมชาติปรากฏเมื่อใจเงียบ ครั้งหนึ่ง มีศิษย์คนหนึ่งถามอาจารย์เซนว่า ข้าเจ้าจะได้ยินเสียงของสัจธรรมเมื่อใด อาจารย์ตอบว่า เมื่อเจ้าหยุดพยายามจะฟังมัน ธรรมชาติไม่เคยหยุดส่งสัญญาณ แต่เรานี่แหละที่วุ่นวายเกินกว่าจะรับรู้ก3เทคนิคฟังโลกแบบนิ่ง ๆ สำหรับคนยุคใหม่ 1. เดินโดยไม่ใส่หูฟัง 10 นาทีต่อวัน ให้เสียงธรรมชาติ เสียงเมือง หรือแม้แต่เสียงในหัวคุณเองดังขึ้นมา คุณจะเริ่มได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน 2. อยู่กับใครสักคนโดยไม่พูดเลยสักคำ มองหน้า ฟังพลังงาน คุณจะเริ่มรู้ว่า คนเราสื่อสารกันมากกว่าคำพูด 3. จดสิ่งที่โลกพูดกับคุณวันนี้ แม้ไม่มีใครพูดอะไรเลย บางวันเพียงแค่ลมพัดแรง บางวันมีรถติดผิดปกติ บางวันคนที่คุณรอไม่ได้โทรมา ทุกทั้งหมดนั้นอาจกำลังบอกอะไรบางอย่างอยู่ก5เทคนิคฟังโลกแบบนิ่ง ๆ สำหรับคนยุคใน 1. เดินโดยไม่ใส่หูฟัง 10 นาทีต่อวัน ให้เสียงธรรมชาติ เสียงเมือง หรือแม้แต่เสียงในหัวคุณเองดังขึ้นมา คุณจะเริ่มได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน 2. อยู่กับใครสักคนโดยไม่พูดเลยสักคำ มองหน้า ฟังพลังงาน คุณจะเริ่มรู้ว่า คนเราสื่อสารกันมากกว่าคำพูด 3. จดสิ่งที่โลกพูดกับคุณวันนี้ แม้ไม่มีใครพูดอะไรเลย บางวันเพียงแค่ลมพัดแรง บางวันมีรถติดผิดปกติ บางวันคนที่คุณรอไม่ได้โทรมา ทั้งหมดนั้นอาจกำลังบอกอะไรบางอย่างอยู่ก9ความนิ่งทำให้คุณเห็น pattern ที่คนอื่นมองข้าม เมื่อใจสงบเราจะเริ่มเห็นว่า คนบางคนพูดเรื่องเดิมซ้ำๆเพราะเขากลัว บางคนโวยวายเพราะเขาขอความรัก บางเหตุการณ์ซ้ำๆกัน เพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้จากมัน คนที่นิ่งคือคนที่อ่านเกมชีวิตได้ลึกกว่า เพราะเขาไม่ได้หลงอยู่ในเสียง แต่เขาฟังความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำก10เสียงที่โลกส่งกลับมามีหลายแบบ 1. เสียงของโอกาส เมื่อคุณหยุดวิ่งหา คุณจะเริ่มเห็นว่ามีโอกาสเล็กๆ รอบตัวเต็มไปหมด แต่ก่อนหน้านั้นคุณวิ่งผ่านมัน 2. เสียงของคำเตือน เมื่อคุณนิ่งพอ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า บางคนไม่น่าไว้ใจ โดยไม่ต้องมีเหตุผล นั่นคือสัญชาตญาณที่โลกกำลังบอกคุณ 3. เสียงของแรงบันดาลใจ เพลงบางเพลง คำพูดบางคำ แสงแดดยามเช้า กลายเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตคุณ นี่คือของขวัญที่โลกให้ เมื่อคุณเปิดใจผ่านความเงียบก10ความนิ่งไม่ได้แค่ฟังโลก แต่เปลี่ยนพลังงานของโลก คุณเคยอยู่ใกล้คนที่สงบ แล้วรู้สึกเหมือนโลกช้าลงไหม นั่นคือพลังงาน พลังงานของคนที่ไม่ต้องชนะใคร แต่กลับทำให้คนอื่นอยากสงบตามเขา ผู้นำที่แท้จริงไม่ต้องสั่งคนอื่นให้นิ่ง แต่เขาจะนิ่งจนพลังงานของเขาเปลี่ยนทั้งห้องก3แบบฝึกหัด 3 วิธีฝึกความนิ่งในระดับลึก 1. ฝึกการฟังอย่างไม่มีเจตนา ฟังโดยไม่พยายามจะเข้าใจ ไม่พยายามจะตอบกลับ ฟังแค่เพราะคุณอยากฟัง ไม่ใช่เพราะต้องรีบพูด 2. ตั้งเวลาเงียบวันละ 15 นาที ไม่มีจอ ไม่มีเสียง แค่นั่งเงียบ โลกภายในจะเริ่มเผยตัวเองออกมา 3. อย่ารีบตอบทุกอย่าง ไม่ว่าจะแชท คอมเมนต์ หรือคำถาม หายใจลึก 3 ครั้งก่อนตอบ ดูว่าคำตอบนี้มาจากอารมณ์หรือสติ คำคมส่งท้ายตอนที่ 3 เมื่อคุณนิ่ง โลกไม่ได้แค่ส่งเสียงกลับมา แต่มันกำลังถามคุณว่า คุณพร้อมจะเข้าใจหรือยัง บางครั้งการหยุดก็ทำให้ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหว ความเงียบไม่ใช่การถอยหนี แต่คือการถอยออกมามองให้ชัด ตอนที่ 4 ความนิ่งคือพลังที่ควบคุมเกม โดยไม่ต้องควบคุมคน มีคนเคยพูดว่า คุณควบคุมโลกไม่ได้ แต่คุณควบคุมพลังงานที่คุณส่งออกไปได้ และพลังงานที่ทรงอิทธิพลที่สุด ไม่ใช่พลังของเสียงดัง ไม่ใช่พลังของการชี้นิ้ว แต่คือพลังของคนที่นิ่ง แต่ทั้งห้องเงียบตาม จิตวิทยาแห่งอิทธิพล ไม่ต้องพูดมาก ถ้าพลังของคุณพูดแทน ทำไมบางคนเดินเข้ามาในห้อง แล้วคนทั้งห้องเงียบ ทำไมบางคนพูดน้อย แต่มีแต่คนฟัง นั่นไม่ใช่เพราะเขาดัง แต่เพราะพลังภายในของเขามั่นคงเกินกว่าจะถูกกลืน คุณไม่ต้องตะโกนให้คนเคารพ คุณแค่ต้องนิ่งพอจนความมั่นใจของคุณสื่อสารแทนเสียง ทลินทอสมองมนุษย์ไวต่อพลังงานที่นิ่ง สมองของเราไวต่อภาษาที่ไม่ใช่คำพูด เรารับรู้ความรู้สึกของคนได้จาก แววตา สีหน้า น้ำเสียง ระยะห่าง และความมั่นคงของพลังงาน คนที่นิ่งมีสนามพลังที่ไม่สั่นคลอน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างไว้วางใจโดยไม่รู้ตัว ทลินทอความนิ่งช่วยให้คุณสะท้อนไม่ใช่กระเด้งกลับ เวลามีใครโกรธใส่คุณ ถ้าคุณโกรธกลับ นั่นคือการสะท้อนกลับแบบกระเด้ง แต่ถ้าคุณนิ่ง คุณจะกลายเป็นกระจกที่ทำให้เขาเห็นตัวเองชัดขึ้น คนที่นิ่งคือคนที่ไม่หลงเข้าไปในพายุ แต่ยืนอยู่ข้างนอกแล้วเห็นพายุหมุนไปเอง ทลินทอเมื่อคุณนิ่งพอ คุณจะควบคุมอุณหภูมิของทั้งห้องได้ ในวงสนทนา ถ้าคุณตื่นตระหนก วงสนทนาจะเร่ง ถ้าคุณเร่ง ทุกคนจะเครียด แต่ถ้าคุณนิ่ง ทุกอย่างจะช้าลงแล้วเดินตามคุณ เพราะอารมณ์คือโรคติดต่อ ความนิ่งคือภูมิคุ้มกันที่ทุกคนอยากรับจากคุณ ทลินทอเทคนิคจิตวิทยา ควบคุมเกมด้วยความนิ่ง 1. ตั้งคำถามมากกว่าการให้คำตอบ คนที่นิ่งจะฟังมากกว่าพูด พูดเท่าที่จำเป็น และถามด้วยความจริงใจ ผลคือคุณจะดูน่าเคารพ และคุมทิศทางการสนทนาโดยไม่ก้าวร้าว 2. ใช้ความเงียบเป็นอาวุธในการต่อรอง หลังจากพูดข้อเสนอให้เงียบไว้ คู่ต่อรองจะรู้สึกไม่มั่นคง และมักเป็นฝ่ายยอมก่อน เพราะเงียบเท่ากับความมั่นใจ เท่ากับมีทางเลือก 3. หยุดการเถียงด้วยความนิ่งที่เด็ดขาด ไม่จำเป็นต้องเถียงให้ชนะ บางครั้งแค่คุณนิ่ง แล้วบอกว่า ผมขอไม่พูดอะไรเพิ่ม น้ำเสียงนี้จะหยุดทุกคน เพราะมันไม่ใช่การหนี แต่มันคืออำนาจที่ไม่ต้องพิสูจน์ ทลินทอผู้นำในโลกจริงที่ใช้ความนิ่งคุมเกม เนลสันแมนเดลาใช้เวลา 27 ปีในคุก ไม่เคยโกรธ ไม่เคยตอบโต้ แต่เมื่อออกมาคำพูดของเขากลายเป็นพลังเปลี่ยนประเทศ พระมหากษัตริย์ในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ทุกองค์จะพูดมาก แต่คำเดียวของเขาอาจเปลี่ยนทิศทางสงครามได้ อาจารย์เซน บางคนพูดไม่เกิน 10 คำต่อวัน แต่คนที่ได้ยินกลับเปลี่ยนชีวิต ทลินทอความนิ่งเปลี่ยนตัวตนโดยไม่ต้องเปลี่ยนโลก มีคนพยายามจะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้สงบ แต่ล้มเหลว เพราะเขาไม่เคยสงบตัวเองก่อน ความสงบไม่ใช่สิ่งที่คุณวิ่งไปหา แต่มันคือสิ่งที่คุณปลุกขึ้นมาจากภายใน เมื่อคุณนิ่ง โลกไม่ได้เปลี่ยนหรอก แต่สายตาคุณที่มองโลกเปลี่ยน แล้วสิ่งที่คุณดึงดูดก็จะเปลี่ยนไปด้วย ทลินทอสรุปองค์ประกอบของความนิ่งที่ทรงพลัง 1. นิ่งเพราะเข้าใจ ไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว 2. นิ่งเพื่อดูเกม ไม่ใช่นิ่งเพื่อหนีปัญหา 3. นิ่งเพื่อคุมพลัง ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด 4. นิ่งเพื่อเปลี่ยนสนาม ไม่ใช่เพื่อยอมแพ้ในสนาม ทลินทอแนวทางฝึกระยะยาวสำหรับคนอยากนิ่งแบบมีระบบ สัปดาห์ที่ 1 ฝึกฟังให้มากกว่าพูด สัปดาห์ที่ 2 จดทุกครั้งที่อารมณ์ขึ้น แล้วถามตัวเองว่าจำเป็นต้องพูดไหม สัปดาห์ที่ 3 ลองเว้นจังหวะก่อนตอบทุกครั้ง 5 วินาที สัปดาห์ที่ 4 ใช้เวลาวันละ 10 นาที อยู่กับตัวเองโดยไม่ทำอะไรเลย ภายใน 1 เดือน คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ไม่ใช่แค่ในตัวคุณ แต่ในวิธีที่คนรอบข้างตอบสนองคุณด้วย ทลินทอบทสรุปสุดท้าย เมื่อคุณนิ่ง โลกไม่ได้เปลี่ยน แต่โลกจะตอบสนองคุณต่างจากเดิม เพราะคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จิตวิทยาแห่งความนิ่ง ไม่ใช่เพียงเรื่องของบุคลิก แต่คือการฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกพลัง เพื่อเป็นผู้นำของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ทลินทอคำคมส่งท้ายเนื้อหาทั้งหมด ความนิ่งที่แท้จริง คือพลังงานที่ไม่มีใครควบคุมได้ แต่ทุกคนรู้สึกได้ คุณไม่ต้องชนะทุกเกม ถ้าคุณคุมบอร์ดเกมได้ตั้งแต่แรก เมื่อคุณหยุดกรีดร้อง โลกจะเริ่มกระซิบคำตอบให้คุณเอง